คฤหาสน์ กาย-ฮารุ ให้พี่เลี้ยง บ้านกระเบื้องแผ่น 2 ล้าน กาย-ฮารุ โต้ลูก 3 สกปรกมีพี่เลี้ยง 5 ตามประกบ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นเอามากๆสำหรับนักแสดงหนุ่มกายรัชชานนท์กับฮารุยามากูชิ และลูกๆทั้ง 3 ยอดกุมารอย่างน้องคิรินน้องไนราและน้องเอเดนที่ตอนนี้อยู่ในวัยกำลังโตแถมมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้วด้วย ถึงขั้นโพสต์คลิปชี้แจงหลังเจอหนักคนว่าเยอะจนล่าสุดกายรัชชานนท์คุณพ่อลูกสามโพสต์คลิปตอบกลับคนมาว่า โดยเจ้าตัวเผยในคลิปว่าก็คุยกันแล้วว่าจะปรับปรุงไม่ใช่ใครจะมาว่าผมบ้านผมก็ว่ากันได้วิธีการเลี้ยงลูกของผม ผมเลี้ยงแบบนี้ถ้าเขาไม่กินจะอดกินมื้อนั้น ไปทำให้เขากินข้าวเองได้ถึงเวลากิน ก็จะกินจนหมดเขาเข้านอนเองขึ้นเตียงเองผมปิดไฟเขาหลับเอง ส่วนที่มาว่าที่บ้านผมไม่สะอาดมากรู้ได้ยังไงว่าบ้าน ผมไม่สะอาดอยู่บ้าน ผมหรือถึงรู้ผมมีพี่เลี้ยง3คนแม่บ้าน1คนคนขับรถอีก1คน รวม5คนดูแลความสะอาดช่วยดูแลเด็กๆไม่มีทางไม่สะอาดบ้านผมสะอาดกว่าหลายบ้าน มาว่าผมเลี้ยงลูกแบบไม่รักลูกให้เดินเท้าเปล่าผมเลี้ยงแบบให้เขารู้จักว่าถ้าเขาเดินเท้าเปล่าเขาจะรู้เอง ก็ดูว่าควรหรือไม่ควร ผมจะปล่อยต้องการให้เขาเรียนรู้เองไม่ใช่เราบอกทุกสิ่งทุกอย่างต้องอุ้มจูงมือทุกสถานการณ์ ผมไม่เลี้ยงแบบนั้นใครไม่ชอบอย่ามาเลี้ยงลูกแบบผมไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีการถูกต้องแต่ผมเลี้ยงลูกของผมผมรู้ว่าลูกผมทำอะไรได้มากแค่ไหนขอร้องหยุดว่าผมฮารุและวิธีการเลี้ยงลูกของพวกเรา ขณะที่ฮารุโพสต์คลิปแจงประเด็นนี้ว่าแม่เข้าใจว่าห่วงแต่ไม่ต้องว่าแม่ขนาดนั้นแม่ไม่ได้ทำอะไรให้ใครแม่รักลูกพร้อมแคปชั่นว่า ตามนั้นนะพี่ติดเพื่อก่อตักเตือนด้วยความหวังดี อันนั้นอีแม่รับฟังไม่ใช่คนดื้อแต่ไอที่ว่าหลงประเด็นหรือเขียนมันมือละลามไปเรื่อยอะ ถึงวิธีเลี้ยงลูกบ้านฮารุตั้งแต่ไม่สะอาดไม่รักลูกไม่มีวินัยปล่อยลูกและเทบังคับลูกโตไปจะเป็นเด็กมีปัญหาบ้างละ อันนั้นขอให้หยุดไม่เคยบอกใครว่าวิธีเลี้ยงลูกแบบบ้านเรามันคือวิธีที่ถูกที่ดีเพราะเลี้ยงลูกไม่มีแบบฉบับเป๊ะๆแต่ละบ้านไม่เหมือนกันไม่เคยเปรียบเทียบบ้านใครบ้านมัน ถ้าจะเลี้ยงแบบเดียวกันหมดทุกบ้านมันคงไม่มีคำว่าแตกต่างอย่างลงตัวฮารุเลี้ยงลูก ให้ถูกจริตทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นและไม่ชอบใจจะติฮารุด้วยความหวังดีด้วยคำพูดที่กรองมาแล้วอันนั้นพร้อมเปิดใจมากกแต่อย่ามาเยอะแยะเลยเถิดลงประเด็นมันมืออันนั้นถือว่าแม่ขอนะ